ขอวุ้นส้มลูกใหญ่ๆใส่ถ้วยสักหน่อย แล้วนี่ก็เป็นวุ้นส้มแบบใช้น้ำส้มคั้นสดด้วยนะเพื่อนๆ จะบอกว่าช่วงเนี้ยเราทำวุ้นสนุกมาก ที่สนุกเนี่ยก็เพราะได้เครื่องคั้นน้ำผลไม้มานี่แหละเพื่อนๆสำหรับคนที่เพิ่งเคยใช้แบบเราเนี่ยเราบอกเลยว่าเครื่องเนี่ยเวอร์มาก คือตัวเครื่องเนี่ยแยกน้ำแยกกากจนได้น้ำผลไม้ออกมาเยอะมาก รอบนี้ก็จัดส้มไปหนึ่งกิโล แบ่งน้ำบางส่วนมาทำวุ้นอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเก็บไว้ดื่มนะเพื่อนๆ รสชาติของน้ำส้มเนี่ยถ้าชิมแล้วเปรี้ยวไปหวานไปเราปรุงเพิ่มได้นะ วันนี้เราจะทำเป็นลูกส้มกลมๆลูกใหญ่ใส่แม่พิมพ์ประมาณห้าเซนวุ้นส้มบางส่วนที่ใช้ไม่หมดแล้วก็เทใส่พิมพ์เค้กจะเอามาทำเค้กวุ้นส้มกะทิเดี๋ยวจะเก็บไว้กินกับกาแฟตอนเช้าๆนะเพื่อนๆส่วนตัวสูตรและวิธีทำเนี่ยเราเคยลงไว้แล้วนะถ้าเพื่อนๆหาไม่เจอนี่ก็สามารถทักมาถามได้วุ้นส้มที่ทำเนี่ยเราก็จะเก็บไว้กินส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเอาไปไหว้ในวันศาสตร์จีนแต่อุตส่าห์ออกมาเป็นวุ้นส้มลูกใหญ่ทั้งทีมันจะน้อยหน้าวุ้นส้มลูกเล็กๆไปได้ยังไงก็เสียบใบแก้วให้โดดเด่นเป็นสง่าสักหน่อยเท่านี้น้องก็น่ารักพร้อมเสิร์ฟแล้วเพื่อนๆพอคั้นน้ำผลไม้สดๆแบบนี้ก็อดใจไม่ได้ที่จะกินกาแฟสักแก้วหนึ่งได้กินอะไรแบบนี้นี่มันชื่นใจจริงๆ